วันนี้ตรงกับวันที่ 10 สิงหาคม 2530 ตอนที่แล้วมาบอกว่าวันที่ 10 ความจริงผิดไปเป็นวันที่ 9 แล้วก็วันนี้วันที่ 10 เป็นวันจันทร์ ตอนที่แล้วมาเสียงพูดแหบแห้งเต็มที เวลาพูดเกิดการเสียดท้องมีความร้อนภายใน เสมหะขึ้นบังหลอดลมเกือบจะทนไม่ไหว แต่ก็ต้องทำ ถ้าลูกรักหลานรักทุกคนถามว่าทำทำไม ทำไมจึงไม่หยุดก็ต้องขอตอบว่า ขอบรรดาลูกรักหลานรักทุกคนจงจำไว้ว่า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังกรมุตตมัง ท่านบอกว่าบุคคลที่มีการงานไม่ข้างค้าง เป็นอุดมมงคล นั่นก็หมายความว่างานสิ่งใดที่ตั้งใจจะทำจะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าไม่เกินวิสัยจริงๆต้องทำให้แล้วเสร็จ ถ้าว่ายับยั้งไม่ทำให้แล้วเสร็จต่อไปจะเคยตัวโดยความขี้เกียจ การงานต่างๆทุกอย่างที่ทำจำเป็นต้องมีอุปสรรค ในเมื่อมีอุปสรรคเราไม่ต่อต้านอุปสรรคต่อไปเราก็แพ้เรื่อยเป็นคนขี้แพ้ไม่ดี เป็นอัปมงคล วันนี้ก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ดีมาก ตอนนี้ร่างกายทรุดโทรมมาก แล้วก็ป่วยไข้ไม่หาย เรื่องของดาวต่างๆก็สงสัยว่าลูกหลานทุกคนคงจะเบื่อ โผล่มาก็ดาวโผล่มาก็ดาว ต่อนนี้ไปวันนี้จะลุยดาวให้หมด จะเล่าเรื่องแต่เพียงโดยย่อ เมื่อวันก่อนมาหยุดอยู่ที่ดาวจามร ก็เป็นเรื่องของจุไลเหมือนกัน อย่าลืมว่าทุกอย่างเป็นนิทาน แต่ว่าก็น่าแปลก ทั้งที่บอกว่านิทานบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง มันอาจจะตรงกับเรื่องจริงก็ได้เพราะเป็นการบังเอิญ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเวลานี้จุไรกับแม่ยังไม่กลับบ้าน เตรียมจะออกจากดาวจามร เธอก็ปรารภกับแม่ ว่าคนที่ดาวจามรนั้นโลกจามรนี่สวยจริงๆผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็สวย ทุกคนมีเนื้อขาวเกลี้ยง สีขาวนวลนวลไม่ขาวซีด จะเหลืองก็ไม่เหลืองขาวซีดก็ไม่ซีดขาวนวลนวล ทุกคนเป็นคนเนื้อเต็มไม่ใช่คนอ้วนทึบ กิริยาวาจาก็เรียบร้อยหน้าตานิ่มนวลยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน ทุกคนเลิกจากงานไม่จะมีอาการเครียด แต่หน้าตาก็ยิ้มแย้มเหมือนกันทุกคน รวมความโลกนี้น่าจะมีความสุข ต่อไปจุไรก็กราบเรียนแม่ว่าตอนนี้ไปจะเป็นโลกอะไร แม่ก็ตอบว่าควรจะย้อนไปโลกเสาร์ เขาจะเรียกว่าดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์นี่เป็นดาวลูกรักหลานรักทั้งหลาย เขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งอันธพาล เพราะว่าในมนุษย์โลก ในมหารักษาท่านบอกว่า ถ้าบุคคลใดพระเสาร์เข้าแทรก และพระเสาร์เสวยอายุคนนั้นจะมีความสุขไม่ได้ ต่อนนั้นไปสองแม่ลูกก็ตัดสินใจตรงไปดาวพระเสาร์ ในวันที่พูด ดาวพระเสาร์อยู่ตรงกับดาวพระพุธ แต่ดาวพระเสาร์อยู่ทางด้านทิศเหนือ ดาวพระเสาร์อยู่ในมุมอับ รู้สึกว่าดินแดนที่มีความสว่างไสวก็น้อยมาก เกือบจะเรียกกันว่าโลกมืด ก็คงจะไม่มืดมากมากจะไม่มากสภาพความเป็นทิพย์ของสองแม่ลูกก็เห็นสว่าง เมื่อเธอทั้งสองลอยมาถึงดาวพระเสาร์ ก่อนจะเข้าไปถึงจุดดาวพระเสาร์ก็อยู่ไกลๆก่อน เพราะการอยู่ไกลมองเห็นได้ชัด และมองดูได้รอบตัว จะดูทิศไหนก็ได้ มองไปเบื้องหน้า เห็นเมฆสีดำ ลอยขึ้นมันอยู่เหนือดาวเสาร์ ต่ำลงมาข้างๆเป็นเมฆสีขาว เมื่อต่อไปด้านหัวด้านท้ายเป็นเมฆมีน้ำฉ่ำก็มองเข้าไปข้างดาวพระเสาร์จริงๆดาวพระเสาร์นี่ความจริงไม่มีพระ มีแต่เสา หรือมีแต่ดาวที่มีโลกของน้ำเอื้อก็เป็นเรื่องโลกของดาวโลกของเสา ถ้านี้เพราะอะไรผมมองไปเท่าไรก็ไม่เจอสิ่งที่มีชีวิต ในข้อนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟัง จงอย่าเอานิทานไปเทียบกับวิทยาศาสตร์ นิทานย่อมพูดอะไรตามชอบใจอยู่เสมอ คำว่าผิดหรือคำว่าไม่จริงของนิทานไม่มี ถ้าไม่ผิดหรือจริงต้องไม่ใช่นิทาน เป็นสัจธรรมหรือวิทยาศาสตร์ ตัวความนิทานมองให้สัตว์ไม่มีที่โลกพระเสาร์ มองไปทุกมุมของโลก รู้สึกว่าเป็นแดนอับ เป็นโขดเป็นหินบ้างเป็นที่เรียบบ้างแต่พื้นก็แกร่งมาก ดูรอบๆดาวเสาร์ไม่น่าชม แต่สิ่งที่สะดุดใจมีจุดหนึ่ง นั่นคือดาวเสาร์ มีแร่ประหลาด <coughs> มองดูแล้วเห็นความใสคล้ายแก้ว ก็สงสัยว่าแร่ประเภทนี้จะมีประโยชน์อะไร ทั้งสองแม่ลูกมองมามองไป ก็ไม่สามารถจะคลายความสงสัยได้ ทั้งสองคนจะนึกถึงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้า ในความจริงนักผู้ทรงฌานก็ดีทรงญาณก็ตาม ทุกอย่างถ้ามีอะไรสงสัยเขาต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกคน เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรที่พระองค์ไม่ทรงรู้ ย่อมรู้ทุกอย่าง เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วความรู้สึกก็เกิด ว่าแร่นี้เป็นแร่ที่มีอานุภาพมาก สามารถจะบันดาลสิ่งที่มองไม่เห็นให้เห็นได้ ของที่อยู่ไกลแสนไกลที่ใด ใครไม่สามารถจะเห็นได้ ถ้าได้แร่ประเภทนี้สามารถเห็นได้ในแดนไกล เมื่อนี้สมมติว่าถ้าฝรั่งมาที่นี่ได้ ได้แร่นี้ไป เขาจะมีสายตาไกลกว่าเท่าที่เป็นอยู่แล้วมาก เพราะแร่ประเภทนี้ในโลกชมพูไม่มี โลกอื่นที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีเหมือนกัน ไปมีจุดเดียวที่โลกเสาร์หรือดาวพระเสาร์ ก็ตรงความมันดาวพระเสาร์ไม่มีอะไรจะชม การชมหินการชมแร่ชมมากๆก็รำคาญ หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็พาปรึกษากัน เมื่อตอนนี้จะไปดาวไหนดีวันนี้ลุยดาว ว่ากันเรื่องลุยสั้นๆตีไม้สั้นกัน แม่กับลูกทั้งสองก็ปรึกษากันว่า ดาวดวงหนึ่งที่เราน่าจะรู้ นั่นคือดาวสูโตซึ่งอยู่ที่ตะวันออกของโลกมนุษย์ เป็นโลกชมพู ที่ชาวโลกจามอนเขาบอกว่าโลกนี้และดาวดวงนี้เป็นดาวอันธพาล และเทพเจ้าแห่งอันธพาล เพราะว่าความอันธพาลต่างๆดาวโลกนี้และโลกนี้คนมีมาก ประเภทอันธพาล สองแม่โลกก็ตั้งใจไปที่นั่น ความจริงการตั้งใจไปไหนย่อมถึงที่นั่นทันทีทันใดเพราะกำลังเป็นทิศ กำลังเป็นทิศไปเร็วไปช้าตามกำลังของใจ ถ้าใจต้องการเร็วปุ๊บปั๊บถึงปุ๊บ ถ้าใจต้องการไปช้าก็ไปเรื่อยๆตามกำลังของใจ ทั้งสองแม่ลูกให้ว่าดวงดาวดวงนี้อยู่ไกลตั้งใจไปเร็ว ไปแล้วก็ถึง แต่ก่อนที่จะถึงผิวโลกต่างคนต่างก็ยับยั้ง มองดูดาวสูตู <coughs> ว่ามีสภาพเป็นยังไงดาวสูตูจริงๆขณะที่อยู่โลกชมพูมองไม่เห็น ไม่เห็นเนื้อกายของดาวชมพูด้วยสายตาเนื้อ แต่ว่าถ้าใช้กล้องอาจจะมองเห็น อาจจะต้องไปกล้องดูดาว กล้องดูดาวเขาเป็นยังไงสองแม่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฟังข่าวว่าเยอรมันดูโลกพระอังคารนั้นดาวพระอังคารมาตั้งสองแม่ลูกเป็นเด็ก ก็สามารถดูเห็นการมองด้วยตาเปล่าเห็นแล้วไม่เห็นก็ไม่ทราบเพราะไม่รู้จัก โลกนี้ก็อยู่ไกลแสนไกลมองเข้าไป ความแพรวพราวของโลกนี้หาได้น้อย มองดูจริงๆแล้วสองแม่ลูกหญิง ก็มีความรู้สึกว่าดาวดวงนี้หนักในด้านของความร้อน แต่ก็ไม่ใช่ร้อนในด้านเหมือนด้านของหัวดาวพระศุกร์ แต่อากาศรู้สึกมีการกร้านมากอยู่ แต่คนที่ก็อยู่ที่นี่จะมีความชินก็ไม่เป็นไร สองแม่ลูกจะเลื่อนตัวลงไปให้ต่ำ ดูรอบๆของดาว ดาวดวงนี้จริงๆเข้าใกล้ก็คือโลก เป็นโลกที่มีสัตว์เป็นโลกที่มีคนเป็นโลกที่มีแม่น้ำลำคลองมีทะเลมีมหาสมุทร เป็นโลกที่มีต้นไม้ต้นหญ้า ก็ลงความเป็นโลกเหมือนกับโลกทั้งหมดพรรณนาไปก็เหนื่อยเปล่าๆฟังแล้วก็รำคาญ ต่อมาก็ดูเขตของคนในประเทศนั้นๆในดวงดาวนั้นๆในโลกนั้นๆก็ปรากฏว่ามีเขตประเทศมาก แต่ละประเทศมีความเจริญและความเสื่อมไม่เสมอกัน บางประเทศก็มีความรุ่งเรืองมาก บางประเทศก็มีความเสื่อมโทรมมาก บางประเทศก็เป็นป่ารกชัฏ บางประเทศก็มีการเกษตรหนัก บางประเทศก็หนักในการประมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกชาวเกาะ พวกชาวเกาะนี่มีความสามารถเป็นพิเศษ มองดูชาวเกาะก็เพลิดเพลินในการหาปลาของเขา การประมงเขาเก่งมาก วิธีการหาปลา ประเทศเรานิยมใช้อวนลาก อะไรบ้างก็ไม่ทราบใช้โป๊ะใช้อวนตั้งที่บ้างที่ลากบ้าง แต่โดยการแล้วก็เรือตังเกเขายังไงก็ไม่ทราบ แต่ว่าชาวประมงโลกนี้ เขาใช้ระบบวิทยาศาสตร์เบาๆขณะที่เจอปลาเข้าเขาใช้ปืนยิง แต่ปืนนั้นไม่มีกระสุนแข็ง เป็นแสง เขาเรียกว่าแสงอะไรก็ไม่ทราบ ก็เรียกว่าแสงปืนก็แล้วกันเป็นแสงเป็นสายยิงไป พอยิงไปกระทบน้ำจะมีรัศมี ก็จะเรียกว่ากระจายไปกว้างขวางมาก บรรดาปลาที่กระทบกระทั่งกับรังสีเข้า ก็จะตาย ตายแล้วก็มาจมลอย เขาก็เข้าไปช้อนมาตามสบาย ก็รู้สึกว่าชาวประมงของเมืองนี้หากินทำบาปแบบง่ายๆก็ยังความวิทยาศาสตร์แบบนี้ยังไม่เคยเห็นมาจากโลกอื่น เข้าใจว่าโลกนี้จะเก่งด้านรังสีมาก ก็ดูต่อไป เข้าถึงแผ่นดินใหญ่ ประเทศใดๆที่ยังไม่เจริญก็มีมาก ที่หนักในวิทยาศาสตร์ก็มีมาก จิตใจก็นึกว่าจอมสูโตอยู่ที่ไหน นั่นหมายความว่าประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ชาวตอจามอนเขาบอกว่าสูโตเป็นจอมอันธพาล มียานพาหนะพิเศษ สามารถไปโลกมนุษย์ได้ อยากจะรู้ เมื่อจิตอยากจะรู้ตามกำลังของจิตไม่มีใครต้องบอกไม่มีใครต้องนำ สภาพกายที่เบาก็เลื่อนไปสู่ประเทศนั้นทันที ไปลอยอยู่เบื้องบน มองดูคนที่นั่น ไม่น่ารักเหมือนคนในโลกพระศุกร์หรือโลกจามร ชาวโลกสูโตนี้มีรูปร่างเหมือนแขก ผู้ชายค่อนข้างสูงผิวดำ แล้วเกร็ง ไม่ใช่เนื้อเต็มเหมือนกับชาวโลกจามรหรือว่า จามรและโลกพระศุกร์ หน้าเหี้ยมเหี้ยม แสดงนี้ค่อนข้างจะมีความอารมณ์ดุร้าย ส่วนผู้หญิงก็ผิวคล้ายกัน ร่างท้วมๆนิดๆไม่อ้วนมากมีเนื้อมากกว่าผู้ชายนิดหน่อย สภาพของอาหารในประเทศนี้ รู้สึกว่าชอบของดิบๆกินผักก็กินผักดิบๆไม่ค่อยจะนิยมของสุก ปลาก็ชอบปลาพล่าหมูพล่าเนื้อพล่ามากกว่าของสุก ดูอาหารในสำรับ ของที่ทำสุกด้วยไฟหายากเต็มที แต่อาหารประเภทที่สุกด้วย ส้มก็ดีอย่างอื่นก็ดีด้วยน้ำอย่างอื่นก็ดีมีมาก เพราะฉะนั้นก็เป็นพลาเป็นยำไปเลย ก็คิดไปทีว่าชาวโลกนี้มีความประโยชน์สะดวก อาศัยไฟน้อย ในเมื่ออาหารที่เป็นกับข้าวมีแล้วก็ดูข้าว อาหารที่กินเป็นข้าวมองแล้วไม่ใช่ข้าว มองแล้วเป็นถั่วดิบ มีถั่วคล้ายๆสภาพถั่วฝักยาวบ้าง คล้ายๆถั่วแปบบ้างเป็นต้น เขากินถั่วกัน แต่ว่าข้าวก็มีเหมือนกัน ข้าวสุกเขาก็มี แต่รู้สึกว่าชาวโลกนี้จะเฉพาะประเทศนี้นะ จะนิยมข้าวสุกน้อยกินผักดิบๆมากกว่ากินกับ และมากกินเนื้อปลาเนื้อปลาปลาปลายำมีกับข้าวอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื้อเค็ม เขาหั่นจากเนื้อดิบๆปลาเค็มจากปลาดิบๆก็นำมากินว่าสงสัยว่าเขาจะทำให้หมดคาวแล้ว มองดูทีก็มีความสองแม่ลูกมีความรู้สึกว่าคนโลกนี้ขาก็กลายแข็ง ฟันก็แข็งของเหนียวกัดได้สะดวก อย่างนี้ถ้าอยู่โลกชมพู คนจะกัดหินกัดจอบกัดเสียมได้แบบสบายๆเมื่ออาหารการบริโภคปล่อยไป เครื่องแต่งกายของคนโลกนี้ก็เหมือนแขก ผู้หญิงก็มีผ้าห่มคลุมจนถึงส้น แต่ก็บาง ผู้ชายก็นุ่งกางเกง กางเกงของเขาดูเหมือนจะไม่เหมือนกางเกงของเรา เป็นผ้าเนื้อเล่นรีบๆเหมือนคล้ายๆกางเกงที่นิยมใช้ตามธรรมดา แต่ปลายขากางเกงบานๆคลุมเท้าทั้งหมด ก็ไม่ทราบความหมายไม่มีความจำเป็นต้องอธิบาย ต่อไปเข้าไปดูในระบบวิทยาศาสตร์ ไปดูแล้วระบบวิทยาศาสตร์ประเทศนี้เจริญมาก ไม่แพ้จามอน สิ่งต่างๆที่ก็ทำเรื่องวิทยาศาสตร์นี่ก็ไม่อยากอธิบายไม่รู้จักชื่อ ดูคราวเดียวแพรวๆไปหมด การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบเป็นแบบง่ายๆสิ่งที่อยากจะดูคือยานอวกาศ ที่ก็เรียกว่ามียานอวกาศเป็นความจริงเพียงใด เมื่อใจนึกก็ไปถึง ยานอวกาศลำแรกที่เข้าไปถึง ก็มีความแปลกใจแต่โลกทำอะไรไม่ค่อยจะเหมือนกัน ลำแรกมีสภาพคล้ายเรือสำเภาก็คล้าย เรือต่อที่เขาบรรทุกข้าวก็คล้ายคือหัวปุ้มปู แต่มีสภาพยาวคล้ายเรือสำเภา มีเสากระโดงสูง3 เสา มีสภาพเหมือนมีใบแต่ไม่ใช่ใบ มันเป็นโลหะ เมื่อพิจารณาไปแล้วใจก็นึก ว่าใบนี้เขาใช้ทำอะไร แต่ปรากฏว่าทราบแต่กำลังใจต้องใช้กำลังพระช่วย ว่าใบนี้ก็คือสื่อการติดต่อมันก็เสาอากาศ เขาจะดูได้ทั้งภาพ จะดูได้ทั้งเสียง จะดูอ่านดูอากาศต่างๆความเป็นมา3 เสาด้วยกัน ว่าถึงอากาศและอุตุนิยมวิทยาที่เสาหนึ่ง ว่าถึงภาพที่เสาหนึ่ง ว่าถึงเสียงที่เสาหนึ่ง ไปดูสายของเขาไม่โยงเกะกะ มีคล้ายๆทำเป็นตุ่มๆออกมาจากเสาและใบขอบของใบ เขาถือว่าเป็นสื่อติดต่อแต่คำว่าใบนี่ไม่ใช่สวมเรือใบธรรมดาไม่ใช่เหมือนเรือสำเภา เป็นใบขึ้นจากเรือจากพ้นพื้นเรือไม่เกิน2 เมตร ใบก็เป็นแผงไม่โต เรือลำนี้ยานอากาศลำนี้ใหญ่มาก เข้าไปแล้วมีที่นั่งที่นอนสบาย แต่มีรังสี มีอาวุธ อยากจะดูอาวุธ ที่พวก จามรบอกว่า มนุษย์ก็ดี ยานพาหนะก็ดี ที่สูญหายในโลกจำพีในโลกชมพู เจ้าพวกนี้เป็นคนจัดการ อยากจะดูอาวุธของเขานั้นเป็นยังไง ตอนนี้เดินไปก็พบสภาพต่างๆรวมความว่าอาวุธของเขา ก็ไม่มีกระสุนปืน มีสภาพคล้ายๆกับลำกล้อง แต่ลำกล้องก็ไม่ยาว แล้วก็มีสภาพเหมือนกับปุ่มกด ปุ่มจิ้มจิ้มเบาๆ เป็นสีต่างๆกัน ก็มีความเข้าใจว่าอาวุธที่คนจะใช้แต่หลายแบบหลายอย่าง มีความว่าชมไปแล้วยานอากาศก็มีหลายรูปแบบ เมืองนี้ก็ไม่อยากจะชมมากว่าเป็นเมืองที่มีแต่ความแกร่ง มองไปทางไหนไม่มีความสุขใจเลย มองดูคนว่าหาความชื่นใจไม่ได้ หน้าเหนียวคิ้วก็หมดเบื้องตึงทำท่ามันโดดอยู่เสมอ นั่นผู้ชายผู้หญิงก็หาทางยิ้มยาก อากาศก็ไม่ค่อยสดชื่นเหมือนโลกประสุขหรือโลกจามร อย่างนี้เรียกโลกโสโต จุไรจึงชวนแม่ว่าไปจากที่นี่ดีกว่า โลกนี้ไม่มีความสุข แม่ก็จะบอกว่าก่อนที่จะไป เราควรจะพบใครสักคนหนึ่งดีกว่าไหม จุไรก็บอกว่าเขาดุขนาดนั้นจะคุยเขาได้ยังไง แม่ก็บอกว่าในเมื่อเรา เป็นคนมาจากที่อื่นเหมือนแขก แขกผู้มาบ้านเขา เราไม่ใช่ศัตรู ก็คิดว่าคงจะคุยกันได้ถ้ากำลังใจของเขาเครียดเกินไปแล้วก็ลงนึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็จะช่วยเราได้เราต้องเชื่อบารมีของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นสองแม่ลูกจึงลงไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีคนยืนอยู่เป็นกลุ่ม และในที่นั้นมีผู้ชายเหมือนแขก แต่งตัวสวยกว่าคนทุกคน ยืนอยู่ท่ามกลางบรรดาบริษัทของเขากำลังให้โอวาท หลังจากเขาเสร็จจากการให้โอวาทและสั่งการก็ไม่ทราบ เขาก็ไปนั่งที่พักตามลำพังคนเดียวในห้อง ของเขารู้สึกมีเครื่องทำความเย็นเย็นมาก มีเครื่องทำแสงสว่างมาก อุปกรณ์จับภาพจับเสียงมีเยอะ สิ่งที่อยู่ต่างๆในโลกภายนอกปรากฏในจอภาพของเขา เขาตั้งไว้เฉพาะจุดต่างๆที่เป็นชาวโลกเป็นแต่ละโลกแต่ละจุด มองความโลกต่างๆไม่เป็นความลับสำหรับเขา การเคลื่อนย้ายต่างๆอยู่ในภาพอยู่ในจอนั้นหมดมีภาพปรากฏ เสียงก็ปรากฏมีเจ้าหน้าที่ประจำ แต่ละจอแต่ละจอ แล้วก็จุดกลางของจอเป็นจอใหญ่แบ่งเขต หมายความภาพทุกๆจอจะเข้ามาอยู่ในจอใหญ่เป็นจุดๆผู้อำนวยการและผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่สามารถจะรู้อะไรได้ทันทีทันใด โดยที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ต้องรายงานเขาเห็นภาพได้เลย ไม่ต้องรอรายงานอย่างเดียวรู้ทั้งภาพรู้ทั้งเสียง รู้จากการเคลื่อนไหวทั้งหมด เมื่อเห็นเขาสบายแล้วแม่กับลูกก็เข้าไป เขาเห็นสองแม่ลูกเขาก็แปลกใจ ถ้าเธอสองคนแสดงร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดา แม่ตัวใหญ่ลูกตัวเล็ก แม่มีผิวขาวนวลหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ผิวเนื้อเต็มๆค่อนข้างท้วม ลูกสาวมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ตัวเล็กหัวจุก เขาเข้าไปแขกผู้ใหญ่ก็มองหน้า ถามว่าเธอมาจากไหน คุณแม่ของจุไลก็ตอบว่าฉันมาจากโลกชมพู เขาถามว่าโลกชมพูอยู่ที่ไหน แม่จุไลก็บอกว่าอยู่ด้านทิศนี้ ถ้าอยู่ที่โลกของท่านมองไปโลกชมพูและจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตก เขาก็ชี้ไปที่จอภาพว่านี่ใช่ไหม แม่ของจุไลก็มองดูก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งเห็นภาพวัดพระแก้ว เห็นภาพพระบรมมหาราชวัง เธอก็ตอบว่าใช่โลกนี้แล้วก็ฉันอยู่ที่ประเทศนี้ ชายคนนั้นเขาก็ยิ้มเขาบอกว่าเขาสนใจประเทศนี้ แล้วก็สนใจหลายๆประเทศ แม่จุไลยังถามว่าท่านเคยไปโลกชมพูไหม เขาตอบว่าเคยมาบ่อย ถามว่าจากที่นี่ไปโลกชมพูใช้เวลาเท่าไหร่ เขาตอบว่าถ้าเวลาของโลกชมพู จากที่นี่ไปโลกชมพูเวลาของโลกชมพูบอกว่า17 ชั่วโมง แม่จุไลถามว่า ยานอวกาศของท่านเคยสังหารเครื่องบิน เคยสังหารนรกในโลกชมพูบ้างไหม เขายิ้มแล้วก็ตอบว่าเจตนาเพื่อสังหารไม่เคยมี โลกชมพูไม่ได้เป็นศัตรูกับโลกโสโต แต่ก็มีบางกรณีเท่านั้น ที่พิสูจน์อาวุธเป็นการทดลอง อย่างเห็นเหล็กโปร่งลอยน้ำมา คำว่าเหล็กโปร่งคือเรือรบ ก็ลองยิงอาวุธไปแป๊บเดียวก็ละลาย และบางครั้งเห็นเหล็กโปร่งลอยมาในอากาศ ลองยิงอาวุธไป เหล็กโปร่งนั้นก็ละลาย เราทำการพิสูจน์เพียงเท่านี้ไม่เคยรบกับใคร ก็รวมความว่าความเป็นผู้ใจร้ายแสนโหดปรากฏแล้วกับชาวโลกสูตัวอรบรรดาโลกรักทั้งหลาย ในเวลาหมดเสร็จแล้วสำหรับตอนนี้ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแก่ลูกรักหลานรักทุกคนสวัสดี